ของแรงนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ford New Era รามอินทรา กม เจ็ด นะครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ เซลล์ลักเล่นะครับ แห่งเพจ Ford แต่งเต็มโปรแรงที่สุด เราจะมาดูนะครับ Ford Ranger wildtrak ตัวที่พร้อมส่งมอบวันนี้นะครับ เรามาดูว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะมาบอกในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเลย เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งก่อน มาดูเลยครับ กันชนหน้านี่จะเป็นของ Hamer นะครับ ตัวนี้พร้อมห่วงแดงพร้อมกับไฟนะครับ มาพร้อมกันเลย นะครับกระจังหน้า Wildtrak ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าก็จะใส่เป็นตัวสื่อฟอร์ดตัวใหญ่ให้นะครับ แล้วก็จะเป็นสกู๊ปสีเดียวกับตัวรถตัดดำนะครับ จะเป็นรูปม้า อันนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ลูกค้า request มา แล้วก็จุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ให้เป็นมัสแตง นะครับ daytime ตัวนี้มากับตัวรถนะครับ แล้วก็จะใส่วงแหวนมาด้วยนะครับ ตัวนี้ ส่วนเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็ถอดจากกระจังหน้าตัวเก่านะครับ ใส่ให้ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ข้างๆด้วย แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สีดำ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อหกนิ้ว ยางนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นของคอสมิกนะครับ เป็นขอบสิบแปดของเดิมก็สิบแปดอยู่แล้ว แต่ว่าเปลี่ยนเป็นยางค่อนข้างจะออกแนวลุยๆหน่อย แม็กก็จะเป็นสิบแปดเหมือนกัน อันนี้ลูกค้า request มาโดยเฉพาะ ตัวนี้ ก็จะมีราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานเลย สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมมาหมุนให้ดู นี่ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริง สามารถไปต่ออุปกรณ์เสริมได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาคิ้วกันศาสตร์อันนี้เราแถมให้ลูกค้านะครับ ไล่มาก็จะเป็นรองเบ้ามือจับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกาบติดประตูจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของของลูกค้านะครับ ลูกค้าเปิดคาเฟ่นะครับ ตัวนี้อันนี้สั่งทำเอา ส่วนบันไดข้างจะเป็นของ Hamer แข็งแรง ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะครับ แล้วก็ไล่มาเจอ Hamer อีกแหละ จะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer ข้อฝาถังน้ำมันนะครับซุ้มล้อล้อแม็กยางเหมือนกัน เดี๋ยวไล่มาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัว C อันนี้คือใส่เพิ่มนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนให้ลูกค้า แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปิดกระบะท้ายนะครับ เป็นสีดำตัดแดง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนหลังเหล็กนะครับ มาพร้อมห่วงแดง แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาใส่ไฟให้ เซ็นเซอร์ก็ยังคงอยู่ ย้ำนะครับ ของแต่งพวกนี้คือเราสามารถคุยกันได้ แต่ว่าที่มากับรถคันนี้ก็คือลูกค้าซื้อเองทั้งหมดเลย ย้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger wildtrak ตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับ เป็นสีพิเศษสีส้ม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับส่วนโปรที่เราจะแนะนำให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้เราจะมีโปรขับฟรี เก้าสิบ วัน ก็คือเป็น Ford ทุกรุ่นเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน จองภายในเดือนนะครับ ขับฟรีปีหน้า ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อมาทางเพจเราได้เลยครับ เพจ Ford แต่งเต็มโปรแรงที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม